เล่าข่าว hardcore กับผักบุ้งวันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2568 รถบรรทุกคว่ำที่รัฐมิสซิสซิปปีสหรัฐอเมริกา ซึ่งรถบรรทุกนี้ไม่ได้ขนดินขนทรายขนผักกาดดอง แต่ขนลิงติดเชื้อจากห้องทดลอง พอรถคว่ำปุ๊บ เหล่าลิงสบโอกาสหนีออกมาเป็นพรวน ซึ่งลิงเนี่ยติดเชื้อไวรัสหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 เริมไวรัสตับอักเสบ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามจับตัวลิงเหล่านั้น เขาบอกว่าณตอนนี้จับได้เกือบหมดแล้วเหลืออีกประมาณ 1-3 ตัวที่ยังจับไม่ได้ ประชาชนที่พบเห็นได้โปรดระมัดระวังเพราะว่าลิงพวกนี้นั้นก้าวร้าว ลิงอาจจะหงุดหงิดนะคะ คือเดิมทีก็ป่วยอยู่แล้วแล้วยังจะต้องมานั่งรถให้เมารถอีก ไม่ได้เป็นลิงที่น่ารักแบบปังคุงขำกลิ้งลิงกับหมานะคะ เหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนทั่วโลกนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Outbreak วิกฤตไวรัสล้างโลก เป็นหนังเนื้อหาเกี่ยวกับมีลิงที่ติดเชื้อได้ถูกลักลอบนำเข้า และหลุดออกมาในสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดการระบาดครั้งใหญ่ เนื้อเรื่องมันคล้ายๆกันเลยเนาะ นี่คือหนังในชีวิตจริง ต่อไปเป็นความคิดเห็นของเรานะคะ เรามองว่าแกคนขับรถบรรทุกอะมึงก็รู้ว่ามึงขนอะไรอยู่ มึงต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วพอเรามาดูสถานที่ที่รถมันคว่ำอะมันไม่ได้มีอะไรเลยอะมันเป็นถนนเรียบๆไม่ใช่ถนนลูกรังด้วยนะ ถนนเฉยๆ ไม่ได้มีรถเลี้ยวเคี้ยวคดมีคนข้ามถนนอะไรไม่ มันก็เป็นถนนสองข้างทางก็เป็นโพรงหญ้า ไม่ได้มีจักรยานมอไซค์ซิกแซกผ่านมีคนวิ่งข้ามถนนอะไร คืออะไรอะคนขับเมายาบ้าเหรอ หลับในก็เลยรถคว่ำแล้วเขาบอกว่าลิงเนี้ยมาจากห้องทดลอง ซึ่งเป็นลิงติดเชื้อ มีโควิด มีเริม มีไวรัสตับ ซึ่งเชื้อเหล่านี้เราก็ได้ยินคุ้นหูกันอยู่แล้วเนาะ แต่ในความคิดของเราอะเราไม่เชื่อว่ามันเป็นเชื้อพวกนี้ เราเชื่อว่ามันต้องเป็นเชื้อใหม่ที่กำลังทดลองอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ยังมีใครเชื่ออีกไหมว่าโควิด -19 เกิดจากคนจีนกินค้างคาว คือยังไงดิฉันต้องเริ่มทำการจองวัคซีนนะตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม หรือควรจะซื้อหุ้นบริษัทแอลกอฮอล์
หรือควรจะตุนทิชชู่ซะตั้งแต่วันนี้ จะได้ไม่ต้องไปตบตีกับคนอื่นในวันหน้า